มาดูเรื่องของการส่งออกในเดือนมิถุนายนกันบ้างนะคะ ก็สูงสุดในรอบปีเลยค่ะ โดยขยายตัวสูงขึ้นจากปีที่แล้วร้อยละ เจ็ดจุดสอง ทำให้กระทรวงพาณิชย์มั่นใจมากขึ้นนะคะว่าตัวเลขของการส่งออกรวมปีนี้จะเป็นไปตามเป้าหมายค่ะ นางสาวชุติมาบุญยประภัศรปลัดกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยค่ะว่าตัวเลขของการส่งออกในเดือนมิถุนายนที่ขยายตัวร้อยละ เจ็ดจุดสอง ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีต่อการส่งออกไทยนับจากนี้ที่จะขยายตัวในทิศทางที่ดีขึ้นเป็นผลจากปัจจัยสำคัญสองส่วนด้วยกัน คือการฟื้นตัวของตลาดคู่ค้าสำคัญ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและยุโรป ตลอดจนเศรษฐกิจโลก ประกอบกับมาตรการผลักดันการส่งออกของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ เชื่อว่าจะมีผลต่อเนื่องให้การส่งออกของไทยในปีนี้ขยายตัวได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะที่ร้อยละ สามจุดห้า ผู้สื่อข่าวยังรายงานด้วยค่ะว่าการส่งออกในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมามีมูลค่า สองหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐขยายตัวร้อยละ เจ็ดจุดสอง จากเดือนเดียวกันของปีก่อน ที่มีมูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ และถือเป็นตัวเลขของการส่งออกสูงสุดในรอบปีค่ะ